หนุ่มขับรถจักรยานยนต์อยู่บนรถเมล์โชเฟอร์ใจดีเป็นคนไทยให้กันได้
Thank you for the gifts and thank you for coming. You made my heart start drumming. Let's dance the night away, celebrate this special day. Oh, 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 oh.
ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นคลิปที่เป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์คลิปคนขับรถเมล์ใจดีไม่ทิ้งกันในยามยาก ช่วยเหลือรถจักรยานยนต์ยางแตกพาไปส่งร้านซ่อมได้ระบุข้อความว่าขอบคุณพี่คนขับรถเมล์สายอะไรก็ไม่รู้เพราะขึ้นป้ายงดให้บริการ โดยในคลิประบุข้อความว่ามอเตอร์ไซค์ยางแตกรถเมล์มาถึงเบรกหัวทิ่มคนขับเดินมาพาเอสมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถแล้วไปส่งร้านยาง อยู่ประเทศไทยไม่เคยลำบากเลยสักวันซึ่งรถเมล์คันดังกล่าวงดรับผู้โดยสาร จึงพยายามนำรถจักรยาน จึงสามารถนำรถจักรยานยนต์ขึ้นมาข้างบนรถได้ และร้านซ่อมจักรยานยนต์น่าจะเป็นทางผ่านพอดี หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ซึ่งมีคนสงสัยว่าเอารถจักรยานขึ้นไปได้ยังไง ก็มีคนเข้ามาอธิบายว่าน่าจะขึ้นตรงทางขึ้นรถของวีลแชร์ หรือไม่ก็ช่วยกันยกขึ้นตรงทางบันได นอกจากนี้ชาวเน็ตยังชื่นชมและและให้กำลังใจคนขับรถเมล์จำนวนมากเช่น ผมก็เคยเจอครับรถบัสใจดีครับ ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเองได้เกิดเป็นคนไทย คนไทยใจดีที่สุดในโลก นับถือคนขับรถเมล์และกระเป๋ารถเมล์ด้วยค่ะ จิตใจดีมากๆ รถกลับอู่ครับ ไม่มีผู้โดยสาร น้ำใจพี่คนขับสุดยอดเป็นต้น